มือเดียวป้ายแดงเข้าใหม่อีกแล้วนะคะ
D-Max.
คันนี้ค่ะสวยมากๆกริบมากๆเลยนะคะ บอกได้เลยเลขไมล์เพียงแค่ 10,000 กับอีก 4,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ถูกกว่าป้ายแดงไปเป็นแสนเลยนะคะ กับเจ้าคันนี้ค่ะ Isuzu D-Max ตัว 1.9 Blue Power ปี 2022 นะคะ ในโฉมปัจจุบันสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ โปรโมชั่นออกรถทางเต็นท์ AP Auto Car วันนี้นะคะ รับดอกเบี้ยสุดพิเศษไปเลยค่ะ 2.99 ในราคาเพียงแค่ 779,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเบาๆค่ะ เริ่มต้นเพียง 11,000 บาทค่ะ ออกรถวันนี้ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนค่ะ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ยังไม่พอค่ะ ยังมีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้กับคุณลูกค้าอีก 1 ปีเลยนะคะ เดี๋ยวน้องกิ่งพาชมสภาพภายนอกและภายในของตัวรถกันเลยค่ะ กับเจ้า Isuzu D-Max 1.9 Blue Power คันนี้นะคะ ปี 2022 นะ ในโฉมปัจจุบันหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ โฉมหน้าตาของเขาเป็นโฉมปัจจุบันแล้วนะคะ ตัวไฟนะคะ ไฟ daytime ของเขาจะเป็น LED นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟซีนอนนะคะ โปรเจคเตอร์สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าสภาพคันนี้ใหม่กริบมากๆเลยค่ะ ริ้วรอยของเขาไม่มีเลยนะคะเนี่ยค่ะ สีภายนอกสวยมากๆเลย มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิมตรงรุ่นของเขานะคะ ยังไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ สภาพใหม่มากๆ พร้อมใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ รอบข้างของเขานะคะ ก็จะมาพร้อมกับบันไดข้างค่ะ ตัวไฟเลี้ยวตรงข้างกระจกนะคะ ของเขาตัวนี้เป็น LED แล้วค่ะ เปิดแล้วสวยมากๆเลยนะคะ ระบบกุญแจของเขานะคะนะคะ เป็นระบบกุญแจ keyless แล้วค่ะ 4 ประตูตัวสูงเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนท้ายของตัวรถนะคะ ก็จะมีระบบความปลอดภัยค่ะ ถ้ารถล็อกอยู่นะคะ ตอนนี้รถล็อกอยู่นะ เราจะไม่สามารถเปิดท้ายได้นะคะ แต่ถ้าเราปลดล็อกนะคะ จะสามารถเปิดท้ายได้ปกตินะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะกันนะคะ ส่วนรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ ไฟท้ายชอบหายนะคะ อันนี้เขาจะเพิ่มความปลอดภัยมาด้วยนะคะ ท้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีโดนนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ มาชมภายในกันต่อเลยค่ะ โอ้โห ภายในของเขานะคะใหม่เอี่ยมมากๆเลยค่ะ เบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมีฟังก์ชันด้วยนะคะ เลขไมล์ของเขานะคะจะอยู่เพียงแค่ 10,000 กับอีก 4,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ภายในใหม่เอี่ยมมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับจอนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ มีฟังก์ชันต่างๆ ใช้งานได้ดีเสถียรดีเลย มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะใหม่เอี่ยมมากๆเลยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าเจ้าของเดิมอ่ะเขาใช้น้อยนะคะ ใช้มาแค่ 1 ปีเท่านั้นนะคะ ภายในด้านหลังของเขาก็จะมีแอร์ด้วยนะคะ มีแอร์2ช่องนะคะ มาดูส่วนของเครื่องยนต์กันด้วยนะคะ บอกได้เลยนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆมาจากศูนย์นะคะ ออกจากศูนย์ยังไงตอนนี้เป็นแบบนั้นเลยค่ะ เครื่อง แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีไอพ่นค่ะ ไม่หลวมนะคะ ทุกอย่างตรวจเช็คมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกอย่างมาจากศูนย์การันตีให้เลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ รถรับประกันได้เลยนะคะ ย้ำโปรโมชั่นอีกรอบนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.99 ตลอดอายุสัญญานะคะ ราคาเพียงแค่ 779,000 บาทเท่านั้นค่ะ ยังมีโปรโมชั่นออกรถ0 บาทด้วยนะคะ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้ 1 ปี แล้วก็ยังมีประกันชั้นหนึ่งให้กับคุณลูกค้าอีก 1 ปีไปเลยนะคะ ทางเต็นท์นะคะฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนอยู่แล้วได้เลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้นานๆทีจะเข้ามาค่ะ ถ้าลูกค้ามองหารถใหม่ๆในราคาประหยัดอยู่ รีบโทรติดต่อเราเลยนะคะ เต็นท์ AP Auto Car ค่ะ อยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพนะ ถ้าลูกค้าอยากเข้ามานะคะ เข้ามาดูได้เลยค่ะ เต็นท์เปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ หรือโทรหาน้องกิ่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ หรือว่าโทรหาเฮียหนู โทรหาพี่ตาลได้เลยนะคะ โทรได้ทั้ง 3 เบอร์เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อเรามาเลยนะคะ